ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม
เดี๋ยวมันก็ไม่จืด
ได้ปลาอะไรพี่ปลากระโห้เนี่ย ตาได้อีกตัวแล้ว
เจตัวเดียว
อะไรปลาบึกเนี่ย
แม่นนะมั้ง
ฉันยังแยกไม่ออกเลยระหว่างปลาบึกกับปลาสวายเนี่ย
มีฟันไหม
ไม่มีฟัน
ไม่มีฟัน ไม่มีฟันแล้วปลาอะไร
สองยายนั่นยังบอกเขาเรียกปลาบึกนะบ้านเองเรียกปลาสวายอ่ะ เขาแยกไม่ออกเลยระหว่างปลาบึกกับปลาสวายอ่ะ
เหมือนกันเลย
คนซื้อคนขายเขารู้แต่คนกินก็ไม่รู้
บ้านเองเรียกปลาสวายเนาะบ้านเขาเรียกปลาบึกเนาะก็ยังแกยังว่าอยู่
ปลาบึกมันไม่มีฟัน ตาต่ำตาต่ำ หน้าใครหน้ามันนะหาบ้านหน้าผมนะ เก็บไว้เก็บเงียบ บานไฟฟ้า
ปลานิลครับไซส์ประมาณ 5-6 ขีด
ปลากระโห้ตัวนึง
โอ้โหจักโล3 โล
วานเข้าฝั่งเนี่ย เจ็ดเซนไป แล้วไม่ได้ปลาเลยนะ วานเสียงมาที่ผมวานเสียงมา ปลาอยู่ข้างหลังนะขึ้นรถ
ตุงเอ้ยกลับบ้านไปถอนเหล่ากันไหมเฮ้ย
น้ำแค่นี้
หวานหวานไม่แตกยักชาเนาะ
ได้ปลายัง
ยัง เอ๊บโอ้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาไหนไอ้ปลาตะเพียนตะเพียนทอง
ปลาในปลาใน
ให้มันหลายเว้ยผมก็ชอบปลาในปลานิลแหละ ปลาบึกกับผมกินเบื่อแล้ว
ไอ้ปลาทั้งท้องที่พวกเองหวานโดนมายังไม่มีใครได้ตัวนั้นน่ะ ปลาในสีทั้งทองอ่ะ
ปลาปุ้ย
ปลาคือปลาทองอ่ะ วันเทตอนเทสโดนตั้งหลายตัวแล้วยังไม่เห็นขึ้นสักตัวเลยเนี่ยใส่3 โลเนี่ย ปลาในเดะสีส้มทองทองอ่ะยังเรียกปลาอะไร
อยู่ในนี้แหละ
ตอนมาเทสติดทุกชาเลยสีทอง
ติดปลานี่ดีหรือ ติดปลาในหรือ
ครับติดทุกชาเลยปลาใน ปลาในก็ปลากระโหตอนเทสติดแทบทุกชา
ไม่ต้องไปใช้สายแล้ว
โอ้ โหนุ่นเดาดูอะไรแล้วครับเจ้านุ่น
ปลาอะไร โอ้นี่น้อยทำไมฟองใหญ่ขนาดนั้น
ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไร โอ้ปลานิลน้อยทำไมแรงแท้
ไหนบ่อสูบเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย หัวกะโหลกสูบเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย คุ้มแล้วล่ะ โอ้ย
3 โลได้เนาะ
ฮะ
ครับ นู่นอีกช่องหนึ่งอยู่นู่น
ไม่มี
ยังปลด ปลาใหญ่ติดแพอะไรนั่นน่ะ ปลาใหญ่ติดแพแล้ววะเนี่ย
มันต้องเป็นปลานั่นแหละ
มา ปลาใหญ่มันลากลงแพแล้วเปล่า โอ้ ตา แค่อายุหลายจริงไหมนี่ ทำไมแกหว่านแหแตกแท้
แหมันหนัก 4 โลกว่า
นี่หว่านแหแตกกว่าฉันอีกเว้ย
แต่ไม่ถูกปลาใช่ไหม
<laughs>
ปลาเงียบ
ทุ่ง มึงดูลุงเนี่ย แกกระโดดหว่านเนี่ย <laughs> โอ้
อยู่นอกแพหรือเปล่าวะ
ไม่บอกเว้ย จะให้ไปเอาแพกับบ้านเมื่อเช้านะฮะเอ้ย
ไม่เอา ผมไม่ใช้แพ ผมหว่านอย่างนี้ผมก็ตกแล้ว นู่นบอก อ้าว ไม่มีปลาเลย เฮ้ย เงียบเลย อะไรเบ้าปลานิลเยอะที่หายเลยเนี่ย หายไปไหนหมด
ของบาทแล้ว
ฮะ เบ้าปลานิลเยอะนะเนี่ย
ยังไม่ลงเลยเว้ย
ปลา ยังไม่ลงเลย ยังไงลูกพี่ เหลือยัง จักบึกอยู่ไหนก็ไม่รู้ บึกบึกบึกอยู่นั่นแหละ ปลา โอ้